เลยเพลงมีแต่คนเอาเพลงฐานะเมืองนนท์อะไรเงี้ยไปลงตลอด โอ้ยผมก็ถ่ายนะ เดี๋ยวลง TikTok
แล้วหนูสวยไหมดิ
เออสวยแล้วเนี่ย ก็หนูดังแต่15ใช่ไหม
ใช
ดัง15ดังนานแต่ตัวจริงยังไม่ถึง40เป็นไปได้ไหม
่ สาวเมืองนนท์ อะไรนะตัวจริงไม่ถึง40ตอนเนี้ยหนูก็ไม่ถึง 40
ก็เธอก็ไม่ถึงไง
ไม่ถึงใช่
แต่มันเหมือนนานมาก แต่ที่จริงหนูดังดังเร็วไง ดังตั้งแต่15ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เลย
มันผ่านมา22ปีแล้ว
22 ปี ธรรมดาคนอื่น22 ปีเนี่ยจะต้องประมาณ60 70อะไร หนูยังไม่ถึง40เลย
อ๋อ หนูเข้าวงการเร็วไง
เออเข้าวงการเร็ว
เข้าตั้งแต่ 15
เอาแล้วทำไมซิลเวอร์โกเขา ยุบหรือไงหรือยังไง หมดสัญญา
เออค่ายไม่ได้ทำต่อค่ะก็ตั้งแต่พออาเสียก็หนูว่าหมดสัญญาค่ายด้วยแล้วก็ค่ายทำกับหนูอะคือ
ไม่ทำต่อ
เพลงสาวสาวซิลเวอร์โกอะเป็นอัลบั้มท้ายๆแล้วนอกนั้นก็ไม่ได้ออกอัลบั้ม
อืม
ค่ายก็ไม่ได้ทำต่อ
แล้วหนูหายไปไหน
หนูหายไปทำงานประจำ หนูไปทำงานประจำอยู่ประมาณ6-7 ปีก่อนที่จะมาเปิดคาเฟ่เนี่ยค่ะ
ถ้าไม่มีโซเชียลจะไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ คนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
ใช่เพราะหนูก็หายไปเลยหนูก็หายไปเลยเพราะว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูจะไม่ร้องแล้วไง
ซึ่ง ผมมาดูใน TikTok ว่า ดูใน TikTok อ้าวใครก็เอาเพลงนี้มาลง เอ้า มายังไงวะ ถามคนอื่นเขาบอกว่า รู้แต่แอนอรดีแอนอรดีผมก็เถียงแทนเขานะว่าแอนอรดีน่ะ เอานามสกุลเขามา ตัวจริงคือออนอรดีนะระหว่างนี้ แล้วพี่สาวอ่ะ มีคาราโอเกะเมื่อไหร่ เอาแต่เพลงสาวบางกรวยไปร้อง เพลงประจำตัวของพี่สาวเราเลย แต่ว่านางดาน แต่เจ้าของยังสาวยังสวยอยู่เลย
อ่า อ่าใช่
ยังไม่แก่
ค่ะ
<laughs> 30กว่าๆเอง
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากนะหนูนะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ยังถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผม ถ่าย <laughs> ฮะขอบคุณมากนะครับ
น่าอยากเลยขอบคุณ